สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SAMURAI Channel หายหน้าหายตากันไปนานนะครับสำหรับซีรีส์ดาบพิฆาตอสูร ตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีสำหรับการเปิดซีรีส์ใหม่ นั่นก็คือซีรีส์มนต์อสูรโลหิตที่ทุกคนรอคอยกันนั่นเองครับ เอาจริงๆนะครับ กระผมก็ลังเลอยู่นานว่าจะทำของใครก่อนดี หลังจากนั่งนึกอยู่นาน ก็ตัดสินใจว่าเริ่มที่อสูรตนนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน เพื่อนๆเองก็น่าจะเห็นจากชื่อและปกคลิปกันแล้วนะครับ ก็คืออสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 6 ดาคิและกิวทาโร่นั่นเอง ทั้งนี้ต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่า การแปลภาษาของแต่ละที่อาจจะต่างกัน ไม่ว่าจะซับไทย พากย์ไทยต่างช่อง ทางกระผมเองก็จะยึดการแปลจากมังงะที่แปลอย่างถูกลิขสิทธิ์ของสยามอินเตอร์คอมิกกันนะครับ ดังนั้นการสะกดชื่อตัวละครหรือชื่อท่าก็จะยึดตามนั้นนะครับ ซึ่งอาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตาคนดูอนิเมะก็ต้องขออภัยกันตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ถ้าเตรียมตัวพร้อมกันแล้วก็เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
คำเตือน เนื้อหานี้มีสปอย ใครที่ไม่อยากถูกสปอย กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วเก็บไว้ดูทีหลังได้นะครับ
เนื่องจากเป็นอสูรที่มีความพิเศษมาก กระผมก็ไม่แน่ใจว่าเรียกยังไงให้ถูกต้อง เป็นอสูรที่มีสองโหมด คือโหมดพี่ชายกับน้องสาว หรือต้องเรียกว่าเป็นน้องสาวที่มีร่างพี่ชายซ่อนอยู่กันแน่นะ แต่ยังไงก็ตาม เรามาเริ่มกันที่ดาคิกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ดาคิเป็นอสูรที่ปลอมตัวเป็นเกอิชาอันดับหนึ่งของย่านเริงรมย์และอาศัยปะปนท่ามกลางมนุษย์ แน่นอนว่าเกอิชาเป็นงานที่ต้องทำตอนกลางคืน ดังนั้นจึงไม่แปลกใจนักหากเธอไม่ต้องโผล่มาในตอนเช้า ซึ่งเธอก็จะย้ายสังกัดและเปลี่ยนหน้าตาทุกๆ10 ปี เพื่อไม่ให้ถูกจับได้ มนต์อสูรโลหิตของเธอก็คือโอบินั่นเอง แต่ถ้าพูดให้ถูกต้องก็คือ ร่างกายของเธอสามารถเปลี่ยนเป็นโอบิได้ คุณสมบัติของมันก็จะมีทั้งยาว บังคับได้ทุกทิศทาง รวดเร็วว่องไว คมเฉียบ และเหนียวมาก ยากต่อการตัดให้ขาด เรียกได้ว่าควบคุมง่ายเพราะเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะ ใช้เป็นอาวุธได้ ใช้ป้องกันก็ได้ ต่อให้ช่วยกันรุมก็ยังเหนื่อย ยังไม่หมดครับ โอบินั้นสามารถเป็นร่างแยกที่มีกระแสจิตของดาคิได้ด้วย ดังนั้นเมื่อดาคิเอาผ้าโอบิให้ใคร ก็หมายถึงว่าเธอต้องการจับตามองคนคนนั้น เพื่อที่จะได้จัดการได้ทันท่วงที นอกจากนี้ดาคิได้วางโอบิไว้ใต้ดินทั่วเมืองเพื่อสังเกตการณ์และควบคุมทั้งเมืองได้ง่าย ซึ่งโอบิที่วางไว้ใต้ดินก็มีทางเข้าที่เล็กเท่ากับตัวของเด็กทารกลอดผ่านเท่านั้น เธอขังมนุษย์ที่ยังเป็นๆอยู่เอาไว้ในผ้าโอบิเพื่อความสด และดูเหมือนการกินมนุษย์พร้อมๆกันหลายคนจะเพิ่มพลังได้มากกว่า เธอจึงขังเก็บเอาไว้ก่อน ซึ่งเธอมีรสนิยมในการกินนั่นก็คือ เธอจะเลือกกินแต่คนหน้าตาดี สวยงามเท่านั้นด้วย ถึงจะต่อสู้มานานเล่มครึ่ง แต่ชื่อท่าที่ปรากฏก็มีเพียงท่าเดียวนั่นก็คือ โอบิสังหาร 8 ทิศ Eight Layer Obi Slash หรือในภาษาญี่ปุ่น ยาเอะโอบิกิริ แปลงร่างกายตัวเองให้เป็นโอบิ 8 เส้นพุ่งออกมาสานกัน ซึ่งมันสามารถโจมตีศัตรูได้โดยกินบริเวณที่กว้างมาก แถมยังป้องกันตัวเองจากการโจมตีของศัตรูได้อีกด้วย Gyutaro พี่ชายที่ตั้งแต่ออกมาก็ทะเลาะกับดาคิจนเหมือนเกลียดกันอยู่เนืองๆ แต่จริงๆแล้วสองพี่น้องคู่นี้รักกันมากๆเลยล่ะครับ ซึ่งสำหรับการมาอยู่เป็นอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 6 นี้ได้ ก็น่าจะเป็นเพราะฝีมือของเขามากกว่าดาคิเสียด้วย เขามีประสาทสัมผัสที่ฉับไว แถมความเร็วก็เหนือชั้นมาก ทั้งยังฟื้นฟูร่างกายได้ไว ต่อให้เจอพิษจากดอกฟูจิ ก็สามารถฟื้นตัวกลับมาได้ง่ายกว่าอสูรตนอื่น ความสามารถของเขาก็คล้ายๆกับของดาคิครับ ก็คือเปลี่ยนร่างเป็นอาวุธ โดยของเขาคือเคียวอาบพิษ ที่ถ้าโดนเฉือนแม้แต่ถากๆก็สามารถติดพิษได้เลยทันที ด้วยความอาวุธเป็นลักษณะเคียว ถ้าโดนเกี่ยวก็จะถอดออกได้ยากอยู่แล้วด้วยรูปทรงของมัน พอมันเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของ Gyutaro ดังนั้นเขาก็สามารถบังคับฝืนไม่ให้ถูกถอดออกได้ง่ายๆด้วย สามารถรับรู้สิ่งรอบๆผ่านกระแสจิตการแบ่งร่างกาย ดังนั้นเมื่อเขาแบ่งดวงตาไปปรากฏอยู่บนหน้าผากของดาคิ เขาก็จะสามารถรับรู้สิ่งรอบๆตัวดาคิ และบังคับร่างกายดาคิได้ด้วย ทำให้ดาคิดูเก่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก นอกจากบังคับร่างกายต่างๆแล้ว เขายังสามารถบังคับเลือดตัวเองให้กลายเป็นอาวุธโจมตีได้อีกด้วย โดยมนต์อสูรโลหิตของ Gyutaro ปรากฏชื่อมาให้เห็นทั้งหมด 3 กระบวนท่านั่นก็คือ เคียวโลหิตศาสตร์กระเซ็น Flying Blood Sickle หรือในภาษาญี่ปุ่น โทบิจิคามะ เมื่อตวัดเคียวก็จะมีเลือดที่คมราวกับใบมีดถูกสาดกระเซ็นออกมาเป็นจำนวนมาก ทำให้ยากต่อการรับมือ ลองนึกถึงการหลบน้ำในวันสงกรานต์ดูได้เลยนะครับ ลูกบาศก์อสูรสังหาร Rampant Arc Rampage หรือในภาษาญี่ปุ่น บัคโคโชเรียว ฟาดเคียวอย่างรวดเร็วรอบๆตัวเขาในทุกทิศทาง ทำให้กระแสการโจมตีกลายเป็นการป้องกันตัวเองจากการโจมตีรอบๆได้ เรียกว่าเป็นท่าที่สามารถรุกและรับไปพร้อมๆกันได้ดีเลยทีเดียวครับ เคียวโลหิตสาดกระเซ็นวงแหวนหมุนวน
Rotating Circular Slashes Flying Blood Scythe
หรือในภาษาญี่ปุ่น
เอ็นซันเซนไคโทบิจิกามะ
ปล่อยเลือดให้หมุนเป็นเกลียวใบมีดเหมือนเครื่องปั่น เป็นการโจมตีที่ทำได้แม้ไม่ได้ขยับแขน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ skill ของสองพี่น้อง นอกจากมนต์อสูรที่ดูอันตรายแล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่งความพิเศษที่ทำให้ทั้งคู่สามารถขึ้นมาเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 6 ได้ ไว้ถ้ามีโอกาสและเพื่อนๆสนใจ กระผมจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพี่น้องคู่นี้ให้ฟังกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ สวัสดีครับ